เมนูนี้ใครเคยรับประทานแล้วบ้าง แกงแตงกวานะครับ กระดูกหมูเสร็จแล้วก็แตงกวาปอกเปลือกเสร็จแล้วเราก็เอาข้างในมันออกนะครับ เอาเม็ดในมันออกใช้ช้อนแกงนี่แหละครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ พริกกระเทียมหอมแดงลงครกโขลกให้ละเอียดครับ โขลกเข้าไปให้ละเอียด มันละเอียดแล้วเราก็ลงกะปิครับกะปิหนึ่งช้อนโต๊ะไปเลย หลังจากนั้นเราก็ตั้งกระทะแล้วก็ลงน้ำไปนะครับ น้ำเดือดแล้วเราก็ลงกระดูกหมูนะครับ ต้มนานหน่อยให้เป็นซุปไปเลยตักฟองออกนะครับ หลังจากนั้นก็ลงพริกแกงที่เราโขลกไปเลยนะครับ มันได้ที่แล้วกระดูกสุกแล้วเราก็มาลงแตงกวาครับ แตงกวาปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อย ประมาณนี้ครับ รอให้แตงสุกเราก็มาลงใบมะกรูด แล้วก็ผักชี เสร็จเรียบร้อยได้การเลย อร่อยนะครับ ผมทำแตงกิโลหนึ่งเลยนะครับ สุดยอดเลย